สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวของตำนานแห่งโลกอินเทอร์เน็ตไทย บุคคลผู้สร้างปรากฏการณ์สะเทือนแผ่นดิน ด้วยการสะบัดผมเพียงครั้งเดียว เธอคือเจ้าของวลีเด็ด ส้มหยุดที่หยุดคนได้ทั้งประเทศ เธอคือเน็ตไอดอลรุ่นใหญ่ ผู้ท้าทายทุกกฎเกณฑ์แห่งความงาม และเธอคือผู้หญิงที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสุดดราม่าพลิกผันยิ่งกว่าละคร สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับแม่สิตางค์ บัวทอง ผมเชื่อว่าวินาทีนี้ไม่มีใครในประเทศไทยที่ไม่รู้จักชื่อของแม่สิตาง หรืออย่างน้อยๆ ก็ต้องเคยเห็นหน้าค่าตาของเธอผ่านตามาบ้าง ไม่ว่าจะจากคลิปสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ มีมส้มหยุดที่เกลื่อนโซเชียล หรือแม้แต่ข่าวคราวการทำศัลยกรรมพลิกโฉมหน้าที่เป็น Talk of the Town แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า ภายใต้ภาพลักษณ์ที่ดูตลกขบขัน การพูดจาที่ดูเหมือนจะหลุดโลก และชีวิตที่เต็มไปด้วยสีสันฉูดฉาดนั้น ตัวตนที่แท้จริงของแม่สิตางเป็นอย่างไร ก่อนที่เธอจะกลายมาเป็นเน็ตไอดอลร้อยล้านวิว เธอเคยผ่านอะไรมาบ้าง อะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จที่ดูเหมือนจะมาเพราะโชคช่วย และอะไรคือบทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากผู้หญิงที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาคนนี้ หนึ่ง. ก่อนจะถึงวันสะบัด ชีวิตที่ไม่ได้ตลกของสิตางค์ บัวทอง ก่อนที่เราจะไปหัวเราะกับความเปรี้ยวซ่าของแม่สิตางในยุคปัจจุบัน ผมอยากจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปดูชีวิตของเธอในอดีตกันก่อนครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นหนังคนละม้วนกับภาพที่เราเห็นกันทุกวันนี้โดยสิ้นเชิง แม่สิตาง เธอเกิดมาในร่างกายของผู้ชาย ชีวิตในวัยเด็กของเธอเต็มไปด้วยความยากลำบาก ต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อหาเลี้ยงปากท้องตั้งแต่อายุยังน้อย แต่สิ่งหนึ่งที่ฉายแววออกมาตั้งแต่เด็กก็คือความเป็นศิลปินในตัวเธอครับ แม่สิตางรักสวยรักงาม ชอบการแสดงออก และมีความฝันอยากจะเป็นนางแบบมาโดยตลอด ซึ่งในยุคสมัยนั้น การที่เด็กผู้ชายคนหนึ่งจะมีความฝันแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะได้รับการยอมรับจากสังคมรอบข้าง เธอต้องเผชิญกับคำดูถูก การถูกบูลลี่ และการไม่ยอมรับจากคนในครอบครัว แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความฝันของเธอเลือนหายไป เธอยังคงแอบแต่งตัวเป็นผู้หญิง แอบโพสท่าหน้ากระจก และเฝ้ารอวันที่เธอจะได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ แม่สิตางเรียนจบจากคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงว่าเน็ตไอดอลสายฮาอย่างเธอจะเรียนจบกฎหมายมา ซึ่งความรู้ตรงนี้แหละครับ ที่ได้กลายมาเป็นอาวุธสำคัญของเธอในวันที่ต้องต่อสู้กับดราม่าฟ้องร้องในเวลาต่อมา สอง. ไวรัลสถานฟ้า กำเนิดตำนานสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แม่สิตางด้วยความที่เป็นคนชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโออยู่แล้ว แม่สิตางก็เลยถ่ายคลิป โพสต์ลงโซเชียล ก่อนจะเป็นกระแสฮือฮา จากคลิปยืนเต้นสะบัดผมประกอบจังหวะเพลงสนุกสนุกๆพร้อมวลีเด็ดสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ ซึ่งทำให้เป็นที่พูดถึงมากมาย ฟังดูเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ทำให้คลิปนี้มันพีคจนกลายเป็นไวรัล มันมีองค์ประกอบหลักๆ ครับ ความมั่นใจเกินร้อย ท่าทางการโพสต์ การสะบัดผม แววตาที่จิกกล้อง ทุกอย่างมันบ่งบอกถึงความมั่นใจในตัวเองแบบสุดๆ ซึ่งมันขัดกับภาพลักษณ์ภายนอกของเธอในตอนนั้น และความขัดแย้งนี่แหละครับ ที่มันสร้างความตลกและความน่าสนใจขึ้นมา แคปชั่นเด็ด แม่สิตางโพสต์คลิปนี้ลงใน Facebook ส่วนตัว พร้อมกับแคปชั่นสั้นๆ แต่ทรงพลังว่าสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ ซึ่งมันกลายเป็นวลีฮิตติดปากคนทั้งประเทศในเวลาต่อมา หลังจากที่โพสต์คลิปไปได้ไม่นาน ก็เริ่มมีคนนำคลิปของเธอไปแชร์ต่อๆกันในเพจสายฮาต่างๆ จากหลักร้อย กลายเป็นหลักพัน หลักหมื่น หลักแสน และทะยานสู่หลักล้านวิวในเวลาอันรวดเร็ว แม่สิตางกลายเป็นคนดังในชั่วข้ามคืน สื่อทุกสำนักทั้งทีวี หนังสือพิมพ์ออนไลน์ ต่างก็แย่งกันติดต่อขอสัมภาษณ์เธอ รายการดังๆอย่างโหนกระแส ก็เชิญเธอไปออกรายการทำให้ชื่อเสียงของเธอยิ่งดังเป็นพลุแตก ทุกคนอยากรู้ว่าผู้หญิงในคลิปนี้คือใคร และเมื่อทุกคนได้รู้จักตัวตนของเธอมากขึ้น ได้ฟังเรื่องราวชีวิตของเธอ ได้เห็นทัศนคติเชิงบวก และความเป็นคนตลกอารมณ์ดีของเธอ ผู้คนก็ยิ่งตกหลุมรักเธอมากขึ้นไปอีก แม่สิตางไม่ได้ดังแค่ในประเทศไทยนะครับ ความปังของเธอไปไกลถึงต่างแดน โดยเฉพาะที่ประเทศจีนและฟิลิปปินส์ มีการนำคลิปของเธอไปทำ reaction ไป cover จนเธอกลายเป็นมีมระดับอินเตอร์ มีการจ้างงานเข้ามาไม่หยุดหย่อน ทั้งงานรีวิวสินค้า งานโชว์ตัว งานแสดงภาพยนตร์ จากคนธรรมดาที่แทบจะไม่มีใครรู้จัก แม่สิตางได้กลายเป็นซุปตาร์ แต่ในขณะที่กราฟชีวิตของเธอกำลังพุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุด เธอก็ได้สร้างตำนานบทใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง ตำนานที่เกิดจากผลไม้สีส้ม และการหยุดที่สะกดคนได้ทั้งประเทศ เรื่องราวของส้มหยุดมันเป็นมายังไง สาม. ตำนานส้มหยุด วลีเด็ดที่ไม่ได้มาจากส้ม
หลังจากที่แม่สิตางแจ้งเกิดจากไวรัลสะบัดต่อไปแล้ว เธอก็ยังคงผลิตคอนเทนต์ฮาๆออกมาให้เราได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง แต่มีอยู่คลิปหนึ่งที่ยกระดับความดังของเธอให้กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับชาติ นั่นก็คือคลิปส้มหยุดนั่นเอง เราไปตลาด เราเห็นส้ม เราอยากกินส้ม แต่แม่ค้าบอกว่า ส้ม หยุด เราก็เลยถามแม่ค้าว่าทำไมส้มถึงหยุด แม่ค้าก็เลยตอบกลับมาว่า หยุดโดยไม่มีอะไรกั้น แค่เนี้ยจบ หลังจากคลิปคำว่าส้มหยุดและหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น ก็ระเบิดเปรี้ยงปร้าง กลายเป็นไวรัลมหาชนที่ยิ่งใหญ่กว่าสะบัดต่อหลายเท่าตัว ไม่ว่าคุณจะไถฟีดโซเชียลไปทางไหน คุณก็จะเจอแต่คำว่า ส้มหยุด มีการนำไปทำมีมล้อเลียนนับแสนแสนชิ้น ดารา นักร้อง อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ต่างก็เอาไปเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมือง ขนาดหน่วยงานราชการยังเอาไปใช้ในการรณรงค์หยุดเชื้อเพื่อชาติในช่วงโควิด สิบเก้า เลยครับ แบรนด์สินค้าต่างๆ ก็ไม่รอช้า รีบกระโดดเข้ามาเกาะกระแสส้มหยุด จ้างแม่สิตางเป็นพรีเซนเตอร์ ออกผลิตภัณฑ์ที่เป็นรสส้ม เรียกได้ว่าช่วงนั้นทุกอย่างในประเทศไทยสามารถหยุดได้หมด นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นถึงอัจฉริยภาพในการเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ของแม่สิตางครับ เธอสามารถหยิบจับเอาสิ่งรอบตัว หรือคอมเมนต์เล็กๆ น้อยๆ มาขยายความให้กลายเป็นเรื่องราวที่สนุกสนานและน่าจดจำได้ ส้มหยุดไม่ได้เป็นแค่ไวรัลตลกตลกๆ แต่มันได้กลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของยุคดิจิทัลไปแล้ว มันคือสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์ และเป็นเครื่องยืนยันว่า บางครั้งคอนเทนต์ที่ดีที่สุดก็อาจจะมาจากสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อน ความสำเร็จจากส้มหยุดทำให้ชีวิตของแม่สิตางพุ่งทะยานไปอีกขั้น มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ และเธอก็ตัดสินใจที่จะใช้เงินเหล่านั้น เพื่อทำตามความฝันที่เธอมีมาตั้งแต่เด็ก นั่นคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สวยขึ้น ซึ่งนำไปสู่มหากาพย์การศัลยกรรมที่ทั้งเจ็บตัวและเจ็บใจ สี่. ทุบหน้าสร้างตำนาน การเดินทางสู่ความสวยฉบับแม่สิตาง หลังจากที่ประสบความสำเร็จในฐานะเน็ตไอดอลแม่สิตางก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่หลายคนใฝ่ฝัน นั่นคือการยกเครื่องหน้าใหม่ทั้งหมด โปรเจกต์ทุบหน้าใหม่ของแม่สิตางจึงเริ่มต้นขึ้น เธอประกาศผ่านสื่อว่าจะทุ่มเงินเพื่อทำศัลยกรรมครั้งใหญ่ โดยมีเป้าหมายคือ สวยเหมือนดารา โอ้โห แค่เป้าหมายก็อลังการแล้วใช่ไหมครับ การผ่าตัดครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยครับ มันคือการผ่าตัดใหญ่ที่เรียกว่า ผ่าตัดยุบโหก ตัดกราม ซึ่งเป็นการผ่าตัดที่เจ็บปวดและมีความเสี่ยงสูงมาก นอกจากนั้นเธอยังทำอีกสารพัดอย่างครับ ทั้งดึงหน้า ทำตา ทำจมูก เรียกได้ว่าทำทุกอย่างที่ขวางหน้า เอ้ย ทุกอย่างบนใบหน้าเลยก็ว่าได้ ภาพของแม่สิตางหลังผ่าตัดที่มีผ้าพันแผลเต็มใบหน้า ตัวบวมฉึ่ง กลายเป็นภาพที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ หลายคนก็ให้กำลังใจ แต่อีกหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเธอเสพติดศัลยกรรมมากเกินไป บางก็ว่าเป็นการตลาดเพื่อสร้างกระแส แต่ไม่ว่าใครจะว่ายังไง แม่สิตางก็ไม่เคยสนใจครับ เธอบอกว่านี่คือร่างกายของฉัน ความสุขของฉัน ฉันจะทำ แล้วมันผิดตรงไหน ซึ่งมันก็จริงของเธอนะครับ หลังจากที่ใบหน้าเริ่มเข้าที่ เธอก็ได้เผยโฉมใหม่ให้ทุกคนได้เห็น ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็ถือว่าน่าทึ่งเลยทีเดียว ใบหน้าของเธอดูอ่อนเยาว์ลงมาก โครงหน้าดูเรียวเล็กลง ริ้วรอยต่างๆหายไป ต้องยอมรับว่าเธอสวยขึ้นในแบบฉบับของเธอเอง การทำศัลยกรรมครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอก แต่มันยังเป็นการเพิ่มความมั่นใจ และเติมเต็มความฝันในวัยเด็กของเธออีกด้วย บทสรุป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของแม่สิตางค์บัวทอง ผู้หญิงที่ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยทุกรสชาติ ทั้งตลก ดราม่า โรแมนติก และแอคชั่น เรื่องราวของแม่สิตางสอนให้เรารู้ว่า อย่าตัดสินใครจากภายนอก ภายใต้ภาพลักษณ์ที่ดูแปลกประหลาดและตลกขบขัน เธอคือผู้หญิงที่ฉลาด เข้มแข็ง และเป็นนักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรค ความมั่นใจคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด การที่เธอกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง และมั่นใจในสิ่งที่เธอทำคือกุญแจสำคัญที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จ โลกของโซเชียลมีเดียอะไรก็เกิดขึ้นได้ เรื่องราวของเธอคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดว่า คนธรรมดาคนหนึ่งก็สามารถกลายเป็นซุปตาร์ระดับประเทศได้ในชั่วข้ามคืน เพียงแค่มีคอนเทนต์ที่ใช่ และจังหวะที่เหมาะสม เมื่อมีชื่อเสียงก็ต้องเตรียมรับมือกับดราม่าวงการบันเทิงมันก็เหมือนดาบสองคม มีแสงสีที่สวยงาม แต่ก็มีความมืดที่น่ากลัวซ่อนอยู่ การเรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ไม่ว่าวันนี้คุณจะรักหรือจะเกลียดแม่สิตาง แต่คุณก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า เธอคือสีสันและตำนานที่มาสร้างเสียงหัวเราะและแรงบันดาลใจให้กับพวกเรา เธอคือบทพิสูจน์ของคำว่า อายุเป็นเพียงตัวเลข และความสวยไม่ได้มีคำจำกัดความ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องราวของแม่สิตางบ้าง ชอบตำนานบทไหนของเธอมากที่สุด หรือมีวลีเด็ดอะไรของเธอที่อยากจะมาแชร์กัน คอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ หวังว่าเรื่องราวของแม่สิตางจะทำให้ทุกคนได้ทั้งรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดปุ่ม subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ